เอาละครับโอ้โหครับคุณชายฟิลแล้ววันนี้อยู่ในเกม Minecraft Dragon เหมือนเดิมโอ้ต่อยไม่โดนเดินหลบอีกต่อยไม่โดน
แย่ พี่ต่อยไม่โดนด้วย
อ่า
อือ
วันนี้เราอัปเดตตัว mod เรียบร้อยแล้ว
วันนี้ อ๋อมีอะไรบ้างครับ
มีอันใหม่มาเยอะแยะเลย
เย็ดเอาวะ
แต่ผมผมมันไม่ยอมตั้งอ่ะ <laughs> เป็นบูกับโรส ไม่เข้าใจ
โอ้แบบนี้แบบนี้ก็เท่นะอ๋อ
อ่ามา เรียน skill
ไหน
ไม่ต้องหรอก <laughs> ตัวนี้ไม่ต้องตะวันไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น
เหมือนเดิมนี่หว่าไหนฝั่งไหนฟิล
ไปฝั่งนู้นแล้วกระโดดขึ้นไปบนไอ้เหลืองๆนู้นน่ะ
เหลืองอ๋อเห็นแล้วแวบๆนั่นมันเท่าแก่น้อย
อ่า โอเคหน่อย เออ
<laughs> ไหน
มี
learn skill
อ่าเรียน skill
หนึ่งโอ้พลังหมด
มันจะมีอะ มันจะมีเขียนว่าอะไรบ้าง
ไหนมี learn skill ใช่ไหม
ของเราเป็นอันนี้ตึ๊บ
มี jump มี dash มีไฟมี portal อะไร unlock แล้วก็ undo land แค่เนี้ย
ฮะ
undo land
มันมีอันที่ไม่ต้องกดอ่ะอันยังไงวะ
อะไรวะ
มันเป็นร่างอะไรทักอย่างอะ
ไม่มีมีแค่เนี้ย
อ่ะตะวันถ่ายมาให้ดูหน่อยจำไม่ได้เป็นไง
มีแค่นี้เอง
ถ่ายถ่ายถ่าย
แล้วหนึ่งโอเคครับมา subject ใช่ไหม
อ่าใช่
จัดไป อือเรียบร้อย
โหพลัง
ไหนวะ
ทำไมพลังน่ามีตัวเอ็มบนหน้าผากแล้ว
โอ้แค่นี้เองเนี่ยนะ
เออ เดี๋ยวลองแปลงร่างเป็นอันใหม่กด
มัน นี่เรา
X X ค้างที่ X ค้าง
นี่เราจะต้องเป็นทาสมันใช่ไหมแป๊บนึงนะ
ใช่
ชาร์จแป๊บ โอ
จึ๊บ้
นี่มัน
ปึ๊บ
บาร์บี้ดี้น้อย
โหขึ้นยากว่ะ เออ
ตบหัวเจ้านายบับ
เนี่ย
อันไหนวะ
มิติก
มันมีหลายอันเลยอะฟิลเอ้ยเหมือนเดิมนี่หว่าอันไหนดีวะ มันต้องเป็น God หรือโรสหรือเป็นซุปเปอร์ไซย่าธรรมดาเป็นอันไหน
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เป็นอะไรอ่ะ
มันมี ซุปเปอร์ไซย่ากาดสองซุปเปอร์ไซย่าธรรมดา
มีขวาล่างสุดไหมขวาล่างหรือซ้ายล่าง
ขวาล่างไม่มี ไม่มี
ขวาบนนะ
ไม่มี
เออก็มีแค่ตัว M นั่นแหละ
เอา หลอกดาวอ่ะ หรือมันอาจจะเป็นซุปเปอร์ไซย่าเดี๋ยวลองแบบ
<laughs> นี่อันนี้มีร่างใหม่อะ มันเป็นร่างไง
นี่ปะไหนดูดิ
เนี่ยตะวันดู
ไม่มีว่ะก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าปกติ
จึ๊บ
เดี๋ยวนะลองแบบ
เป็นร่างของโกหังมัน
จึ๊บ
ประมาณซูเปอร์ไซย่าเท่าไหร่วะ
ไหนฟิลอยู่ไหน
เอ้ย อ้าว
อ๋อ
เดี๋ยวนะทำไมมันอันนี้วะ
เหมือนเดิมว่ะ ก็เหมือนเดิมนี่ เดี๋ยวลองดิมันมี
จึ๊บปึ๊บปึ๊บปะ
ลองโรดดิลองโรด
อ่า
โรดมันก็เป็นโรดเลยอะ
เดี๋ยว
ไหนก๊อตก๊อต
เอ้ยทำไมมันแปลงไม่ได้วะ เนี่ยขอทีพีอีกสักหน่อยหนึ่ง
ฮึบ อ่ะ ก๊อตแล้วก็เป็นโรดเหมือนเดิมอ่ะ โคตรกี้ก้างเลยว่ะ
เออก็เป็นแค่นั้นแหละ
เอา
อัพอัพด้วยอัพด้วยตรงหน้า
แค่
skill อะ
แค่มารับไอ้สัญลักษณ์โง่ๆนี่ใช่ไหมเนี่ยหลอกดาว
เออรับสัญลักษณ์ ห้าร้อย
ไหนวะเฮ้ยไม่มีให้อัพอะฟิล เฮ้ย
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี ไม่มีว่ะ
โอ้ย
ไม่มีว่ะ
เอาหนึ่งพันเลย
เฮ้ย
เหมือนมันอะไรทักอย่าง
ก็มีแต่ skill เดิมๆว่ะ อันนี้ไม่มีให้อัพ หลอกดาวเปล่า คือ
เออ
อ่า เดี๋ยวลองดู skill นี้ดิ
มันมีไอเนี่ย
learn skill อ่า
เฮ้ย
เดี๋ยวลอง skill นี้แบบ
เฮ้ยไม่พอจริงอ่ะคีบูทนี่คืออะไรวะ
คีบูทอะไรวะ
ไม่รู้อะผู้เฒ่าเอ้ยไอ้นั่นมาให้มา
อันนี้ นี่คือพลังอะไรวะ ลองแบบ
เอ๊ะปล่อยได้อะตรงนี้
เออว่ะ ไม่ได้
เออละไฟนอลแฟต
อ๋อ Final Fat เอ้า ก็เหมือนเดิมนี่ว่ะ skill
เออ
อันนี้คืออะไรอะ
เป็นไม่ได้
Endurance skill เราไม่รู้ว่ะ skill ขี้ก้าง ลบออกแล้วกันนะ
อ่า
อือครับ คุณฟิลเราจะไปไหน
เฮ้ยเอ็นเอ็นดูแลน นี่ไปบ้านก่อนไปบ้านก่อน
Endurance เอาไปบ้านนะ
นี่ไหนว่าบ้านอยู่ไหนขวาบน
โอ้โห โอ้โห ตายเต็มเลย
ตึ๊บ
ลบแป๊บ ตาย โอ้โห
ตายกัน
ระนาว อ่ะ
อ่า
งามงามงาม
มาเรียน skill จากโงกุล
ชึบ เอ้า เรียนไม่ได้คนเลว
ฟิวชั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> จริงอ่ะ
เออ เรียนไม่ได้คนเลว
โอ้
อะไรเนี่ย มันมีคำว่า
ไม่ต้อง ก็ได้
evil evil เนี่ย เออ แน่นอนเลยคนเลว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้
นี่ครับ วันนี้เรามีชุดด้วยครับ
วีซี
โคตรเท่
จึ๊บ
นะ
ใช่เปล่าวะ
ความเร็วนี้นั้น ท่านไปได้แต่ใดมา
น่าจะใช่
โธ่งูกุล ทำไมทำอย่างนี้วะ
มันเป็นท่าอะไรนะฟิวชั่นอ่า เอ็ม พี เอส
ฟิวชั่น
ไอโอ เอ็น ให้ hoztion
น่าสงสารกันนะครับ อ่า ฟิวชั่นไหนวะ
อ่า
นี่นี่มาแล้ว เฮ้ย อยาก อยากเป็นคนนี้บ้างอ่ะ ฟิล อยากเป็นคนบังคับอ่ะ ฟิล
<laughs> มันบังคับอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บังคับ ยังยัง ช้าเฉยๆ
อ่า
อ่า
จึ๊บ โอเคเป็นเลเวลสิบแล้ว
ลองเอา เอา เอาโรถปะทะไก่นี่
ฟิวชั่น
เอาจะเสกให้ก็ไม่บอก อัพไปแล้ว
อ่า
โอ้ ตายแล้ว เปลือง เปลือง เปลืองเปลืองแย่แย่แย่
<laughs> อ่าเป็นบูก่อน
อ่า บูใช่ไหม เดี๋ยวเราเป็นโรสเราต้องเป็นโรส
จึ๊บเอ้ยทำไมเป็นก๊อตวะอ๋อยืนใกล้โงกุลไปเฮ้ย
อ่ะ ก๊อต มันก็กดร่างก๊อตแล้วกดชาร์จอีกก็ได้ไหมฮะ มันก็จะกลายเป็นร่างอีกร่างหนึ่ง
ได้อะ
เออเนี่ย
อันนี้ดีกว่า
นะ
อ่ะ
แล้วก็
อะไร
กดตัวอะไรวะ ลืมละ เอา
เอา
เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เอาเป็น
เอาใหม่ ใหม่
เป็นรถใหม่เป็นรถใหม่
กดอะไรนะ
กดอันนี้แหละ <laughs>
ฟิว
กดยังกดยัง
อันนี้เสียงใครวะ เสียงใครฟิวชั่นวะ
เอ๊บ เอ้ยทำไมไม่ได้
ปึ๊บ กด G ใช่ไหม
กี่ครั้ง
ไม่ได้วะ เอาใหม่ เอาใหม่
เฮ้ยพลังเราไม่พอเหรอ
ไม่รู้อ่ะ กินกินกิน ทำไม มัน มันไม่เห็นขึ้นวะ
เออ
ชาร์จให้วะ
มันชาร์จเต็มหลายรอบแล้วเนี่ยแต่มันไม่อันนี้รวมสักที
มันไม่ มันไม่ขึ้นมาชาร์จให้อ่ะนะ กดตัว G แล้วเนี่ย
อืม
อื ม
เดี๋ยวปิดปิดซุปเปอร์ไซย่าก่อน
อ่ะ ปิดซุปเปอร์ไซย่าอ่ะ
ตึ๊บ
ฟิว
เอา ตะวันเป็นซูเปอร์ไซย่าอยู่
วันหนึ่งวันหนึ่งอ่า
เอา
ไม่ก็ลองดูมันไม่ขึ้นอ่ะกด G มันก็ประกาศ
กดกด X ค้างแล้วเอาเมาส์ฟิวชั่น
มันกลายเป็นนั่นอ่ะ X อ่า
X ค้างแล้วฟิวชั่นเป็น disable
อ๋อเออว่ะลืม นี่ไงก็ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองลองใหม่ลองใหม่ลองใหม่กัน
ใช่
ซุปเปอร์ไซย่าฟิลซุปเปอร์ไซย่า
ว่า มันไม่ได้วะ
ลองลองดู อ่ะ เอา God ลอง God กับ God ดิอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
God กับ
ก๊อตอยู่ไหนวะ
God อ่า
ตึ๊บอ่านี่
ก่อนที่พลังจะหมด มา ฮึบฟิว
พลังมันไม่ใกล้เคียงกันหรือเปล่าวะ
ใช่เหรอเนี่ยมีมันโหลดมันก็โหลดอย่างเดียวเลยวะ
เออ เนี่ยมันหลดอย่างเดียว
ฮึบปึ๊บ
เออ
หมดหลอดแล้วมันก็รีใหม่
เออมันเต็มหลอดแล้วมันก็รี
หลอกดาว
ตะวันลองกดชาร์จค้างไว้สิ
กดชาร์จกด
กด C ค้างไว้
C ค้างอะ
ปึ๊บ
ได้มันจะได้เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลุ้น เอ้านี่ไง
อุ้ย
ได้แล้วเนี่ย
เอาแล้วเราก็กลายเป็นคนดูอีกแล้ว
<laughs> ให้ลองซูเปอร์ไซย่าสิ
เออ
ปึ๊บ เปี้ยง
ไหนวะแล้ว
อ่าเป็น
เป็นคนดูแล้ว
มัน โหเลือดสามพันหกพลังเท่าไหร่วะน่ะ
พลังสามหมื่นเองสามแสนสามแสนสามแสน
หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสามล้าน
สามแสนเอา อ๋อพลังตัวเอง
เออ เออ
อ่าลองไคโอเคนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่หน่วยสิบร้อย พันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน
อืม โอ้โห
สองหมื่นล้านโอ้โห
โอ้โห
damage เท่าไหร่วะเดี๋ยวนอนก่อน
แล้วเราก็ต้องดูฟิลเดินอีกแล้วครับ
เอ๊ะตะวันนอนตะวันนอนไม่นอนจะได้ปะวะ
นอนเอานอนได้เหรอนอนได้เหรอกดคลิกเตียง
อ้าว
แล้วตัวมันก็ลากไปตรงที่นอนเลย
<laughs>
หลอกดาว
มายังมายัง
มาแล้วแล้วก็ดูคน
โอ้โหมันเปลืองพลังมาก
แล้วก็ดูคนวาร์ปอีก
เออ
ไปละบุบบุบบุบเอื้อเอื้อโอ้
พุ่ง <laughs> พุ่ง
โอ้ ตาย โอ้โอ้โอ้
มาตะวันช่วยสู้กับเซลล์หน่อย
มันจะ ช่วยยังไงวะ
ช่วยอยู่ในร่างนั่นแหละ เออ โอ้โห
เอา จบแล้ว
ดูสิบล้าน
จบ จบแล้วความโหดของเซลล์จบแล้ว
ว้าว
น่าสงสารกันนะครับ
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ มันบอกให้เป็นซูเปอร์ไซย่าทู นี่ไงฟิวชั่นเหลือสามสิบวิแล้วเห็นไหมมันเร็วเพราะเพราะเราใช้พลังเยอะเกินไง
ทีเดียวตายเลย ทีเดียวตายเลย อ๋อ
เวลาเลยลดเยอะ
ก็ดีก็ดี ก็ดีอยู่
<laughs> ตึ๊บ
โอ้
อ่า
เซลล์แม่งหมดความโหดเลย เพิ่งสู้แบบไปแบบ
เปลือง
โคตรยากเอาเรียบร้อยไหนฟิลขอลองมั่ง
อ้าวแยกแล้ว อ๋อ
ลองเป็นร่างโรสกับร่างนั้นดิ
ทางรถกับบูนะ
อ่าเออร่างโรสกับบูปุ๊บ มาอ๋อ เอาใหม่ใหม่อือป๊อปเรียบร้อยแล้วก็
ได้ไหมได้ไหม
ฟิวชั่นฮะ
จีค้างไว้เลยไม่ต้องปล่อย
บับ
อ๋อลืมต้องเปิดทั้งคู่นี่หว่า
เอา
อ่ะเอาเลย
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ฮึบ ฟิว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ชันเฮ้อ ไม่ได้ว่ะ
อ่ะ <laughs> ค้างไว้ค้างไว้ หรือว่าตะวันพลังไม่พอวะ
มันไม่ขึ้นหลอดหลอดหลอดมันค้างเดี๋ยวนะ อ่ะเอาใหม่อ่ะเนี่ยหลอดเริ่มใหม่ละ
อะไร
ฟิว ชันเฮ้อ ปุ๊บ
เอ๊ะทำไมไม่รวมวะ
ไม่ได้ว่ะ
พลังตะวันเท่าไหร่
อ่าหมื่นแสนล้านหนึ่งล้าน
ซ้ายบนซ้ายบน ล้านเท่าไหร่
ล้านแปดหมื่น
โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ
อ้าว
อ๋อ เป็นสาย warrior กับ
ไม่ได้โอ้อะไรวะ
โรสโรสเพิ่มพลังมากกว่าบู
อ่ะแล้วกลับร่างธรรมดากลับร่างธรรมดา
ไม่ได้ <laughs>
อ่ะลองร่างธรรมดา
อ่ะ
ฮึบฮึบ
จึ๊บ
ฟิวชั่นฮ่า อ้าว
ไม่ได้ <laughs> ตะวันไม่มีบู
ทำไมเราฟิวกับเขาไม่ได้
โหยหาความรักความเมตตา
ไม่ได้เลยตะวัน
โอ้อะไรวะร้องไห้แล้วฮึบขอเถอะ ปั๊บ อือ
ได้ไหมเนะ
ไม่ได้อะอะไรวะหลอกดาวเซ็งออกไปละงอนนะงอนงอนไปแล้วครับ ทำไมเราฟิวชั่นกับเขาไม่ได้วะ ฟ้องแม่แน่
<laughs>
อี
โอ้พลังขึ้นเต่าทำพลังหายไปโคตรเยอะเลย
เออว่ะยังไม่สู้ไอ้นี่เลย มันหมายเลขสิบหก
มา บอกให้แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าทู แล้วทำไงต่อวะ
เดี๋ยวฟิลนึงขอสู้ไอ้นี่แป๊บ
quest มันกลับไปใหม่อ่ะ
นี่ เออดิ ป๊อปป๊อปป๊อป
โอ้ยเออ
โอ้โอ้
โอ้ยเลือดเรือเลือดเรือเจ็ดร้อย
โอ้สบายมากชิวๆตอนหมดอะป๊อปป๊อป โอ้โหตอนนี้โคตรชิว
อึ๊บ
เรียบร้อย
อึ๊บ
เสร็จจังวะ
อ่าเป็นซุปเปอร์ไซย่าทูแล้วก็
เอ้า มันระเบิดตัวเองตายอีกแล้วฟ้องแม่แน่
อ้าว
เออเรียบร้อยตายตายตายเราไม่ตายแล้ว
อ่าอ่าเดี๋ยวข้ามให้ เคอาร์เอ็มซี
เดี๋ยวมานึงลองรอบนี้อย่าพึ่งฟิวขอข้ามแป๊บ
อ้าว
เรียบร้อยโอเคตายแล้วตายแล้ว
อ่าโอเค
นี่ไงคิวเซล
เอาเลย
โอเค เราต้องมาเจอกันอีกแล้วเหรอเซลอ่ะไคโอเคนแบบ
อ่า
ไคโอเคน บ๊อบบ๊อบ
อยากดู
บ๊อบ
แดงแล้วแดงอีกว่ะ
ดู ดูพลังครับคุณผู้ชมครับ
เท่าไหร่
เดี๋ยวหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านสิบล้าน ร้อยล้านพันล้าน หกพันล้านอ่ะหกพันล้าน
อืม
แล้วก็กด J เดี๋ยวตัว
เอาเลย
L นี่มาลืม
โหยหาความรักความเมตตา
โอ้โห ตีแรงโคตรแรง
รอบนั้นแม่งแบบกว่าจะชนะชิบหาย
อ่าเป็นซูเปอร์ไซย่าทู
อ่ะ
แล้วไปที่แพน
กดซุปเปอร์ไซย่าทู
เนี่ยไปเอ้ากดผิดปุ่มอีก
ซุปเปอร์ไซย่าทูโอเค
ปึ๊บ
ชึบ
โอ้พลัง
เอ้าไคโอเคนนี่หว่าลืม
พลังมันหายไปหมดเลยอะ
ไหนวะแล้วก็ไปที่ไหนนะฟิล
เป็นไรเนี่ย แพนแพน
ครับ อ่ะ ฮึบ
เอาพลังใช้พลังห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอละ
ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยกดตัว L สิ to protect
อ่า
อ่ะก็เป็น
ปึ๊บ
ซุปเปอร์ไซย่าสองอันนี้ไม่เห็นได้ปะ
เดี๋ยวรอมันกด L ค้างรอ
กด L ค้าง
กด L ไว้รอ กด L รอเฉยๆไม่ต้องค้าง มันจะขึ้น next ให้
ไหนวะ
อ่าได้เวลาสู้เซลล์แล้ว
ไม่ได้วะ ไม่ได้วะเดี๋ยวนะแปลงใหม่ครับ
ไม่ได้อะ
มันเป็นนกไข่ไคโอเคนป่ะ ลองไอ้นี่ก่อน
ใช้สองธรรมดา
อ่ากดเอ้าอีกแล้วลืมลืมลืม
โอ้ยเอ้ยเอ้า
ชึบ
อ๋อเซลล์แม่งวาร์ปมาอยู่ข้างหลังถึงว่าแม่งหายไปไหน
โอเคเอาพลังหมด
โอ้โหเลือดแม่งเยอะชิบหายเลย
งำ เซลเซลไหนเซลสามป่ะอ๋อเซลสาม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สู้เขาฟิล
บูแม่ง
สองหมื่นสี่เองเลือดเอ้าใครโอเคนี่ก็ลืม
อ่า จะ
โอเค
บูยังวะเออโอเคบูละ
ไหนไหนไหนครับดู
โอ้ยโอ้ยพลังเลือดเลือดเลือด
ยุงห่างยุงห่วง โอ้โห สู้เขาฟิล
นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแม่งตีแรงชิบหายเลย
ฮึบ บับเรียบร้อยโอเคซุปเปอร์ไซย่าสอง ได้ไหม ไม่เห็นได้วะ
กดค้างไว้เอ้ย
ต้องเป็นมันต้องเป็นล่างสุดปะ กดค้าง นะ เอ้ยเซลมันจะมาเซลเซลมันมาเซลมันมาฟิลฟิลเอะ
หน่อยหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเป็นไร
เซลมัน
โดนเซลตี เออเรียบร้อ ย
D D B C อ้าวกดผิด D B C
โอ้เมื่อกี้ ตะวันตายปุ๊บ
D Y
ว่าไปโลกนู้นตุกเลยมาเรียบร้อย
เอา D Y โอเค อ้าวทำไมไม่ได้วะหลอกดาวเนี่ย ฮึบ ปุ๊บอืมเอ้ยแต่เดี๋ยวนี้มันบินเร็วขึ้นใช่ไหม
เออ
ใช่ป่าวะเออ
ใช่ใช่อัพเต็มมันก็เร็วขึ้น
อ๋อ ชึบโอเค
เร็วปะรับ
ไหนวะ
อันนี้สองหรือยังกด C ค้างให้ดูหน่อย
กด C เนี่ย ก็สองแล้วนะ
เอ๊ะ อันนี้หนึ่งอยู่หรือเปล่าสองมันจะมีสายฟ้าแปลงแปลงทีนึงเออเนี่ย
เออ เออว่ะ อ๋อ งี้นี่เอง
โอ้
เออนี่ไงเออ go to biome
<laughs> นี่แหละ
plan อ่ะ next cell cell รออยู่ว่าไงต่อครับ
อะไร เวทต่อไปบาร์บีดี้แล้วว่ะ
แล้วก็เราจะทำการอ่า ซุปเปอร์ไซย่าโรส ก็อตนี่ก็ได้อ่ะก็อตแล้วกันเฮ้ย ตกใจหมด เอ้า มันไม่ก็อตให้ว่ะโอเคเอาใหม่
เออ พลังหมด
ฮึบ ปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อยโอเคแล้วก็เราต้อง <laughs> ไคโอเคน เพื่อความชิล สี่ห้ายี่สิบ โอเค
อือหือทำไมคอนแม่งใช้เยอะจังวะ
มา
โอ้โห อ่ะโอ้โห อ่าค่าเซลล์ได้แล้วให้รางวัล
โอ้ น่าสงสารกันนะครับ อ๋อไปคุยกับมาสเตอร์บาร์บิดี้
อ่าเดี๋ยวค่อยไปคุยพันหน้าอัพคอนอัพคอนให้หมดเลย
<laughs> คอนเนี้ยเออ
โหได้ได้แค่นี้เหรอคอน
ฮาวเมื่อกี้
แม่งน้อยมากเลย เอาไปอีก
ปั๊บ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 
มันไม่พอคอนแม่งใช้เยอะชิบหายเลย
อ้าว ต้องเท่าไหร่เนี่ย คือ ได้ร้อยสี่สิบสอง อู้ยพลังไม่เยอะว่ะ
โอ้โหทำไม
ไหน
ร้อยสี่สองเลยล่ะ
เดี๋ยวนะกลับร่างเดิมแป๊บกดเฮดอีกทีโอเค ร้อยสี่สองจริงๆร้อยห้าสิบกว่าแล้วเนี่ย ร้อยห้าเก้าแล้ว
เอ๊ะอะไรอะไรที่มันเพิ่มไอ้ stamina ข้างบนวะ
วิวเปล่าไม่ใช่ เอ่อนี่นี่นี่
วิวมัน
เอ่ออะไรวะ อันไหนวะ
อืม
ก็คอนไหมฮะ
มันไม่เพิ่มว่ะมันอยู่สองสองหนึ่งสาม
ก็ชาร์จดิ ชาร์จดิฟิล
มันเท่าเดิมว่ะ
ชาร์จฟิลชาร์จ
ชาร์จแล้วเนี่ย มันอยู่ที่สองสองหนึ่งสามไอ้เลขข้างบนนะเลขข้างบน
สองสองหนึ่งสาม
แป๊บหนึ่งหาลอง
เลขสีฟ้านะ
อ่า เลขสีฟ้า
อ๋อ
ไม่ใช่เด็กเปล่าวะ เด็กก็ไม่ใช่
อันนี้มันพันสี่กว่าเองอะ
เอ๊ะไม่ได้วะ วิว
วิวเปล่าวิว
วิวไม่ใช่
อันไหนวะ
อ๋อนี่ไง เอส พี ไอ
ไหนวะ เอ พี ไอ อะ
เอส พี ไอ เอส พี ไอ อ่า เอส พี ไอ เลยอัพเอส
มันมันคืออะไรมันทำอะไรได้ปะ
พี ไอ
อ่ะ
หลอดใช้พลังท่าหลอดใช้ท่า
อ๋อ ไหนวะฟิวหาย
อืม
ฟิวไม่ได้ฟิว
นี่อยู่คอลินว่ะ
อ๋ออยู่นี่ ฮาเมฮาเม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคมา
บอลเกงกิบอลเกงกิปะทะพลังขึ้นเต่าเอาเลยไปแล้ว
เอาเอาใครจะสู้ได้วะดูดูดู
<laughs>
ดูก็รู้นะนั่นนะไปละเรียบร้อยโดนกินงามเรียบร้อย
อ่าลองเดินไปชนดูดิ บินไปชนดู
ลองดิฟิลฟิลลองดิอ่ะฟิลลองอ่ะอยากรู้ก็ต้องลอง
จึ๊บ
เป็นไง
ไม่เป็นไรไม่มีอะไร
อ๋อไม่เป็นไรนะโอเคแล้วไป
<laughs>
เอาเอาวัววัวร้อง เฮ้ยเมื่อกี้แสงอะไรวะ
เออ
เมื่อกี้แสงแสงอะไรวะ
หมด เอาแมงอยู่อยู่ใน safe zone เนอะเฮ้ย
จู่ๆก็หายอ่ะวุบ
โอ้ ย
นั่งสางกันครับ
อืม
อืม
อ่า ลองพลังสร้างเองสิ
พลังสร้างเอง
ยังอยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่ เฮ้ยมันต้องแปลงร่างก่อนดิแปลงร่างเพื่อความโหด
ไม่ต้องหรอก เดี๋ยวพลังไม่พอโอ้โหพลังสร้างเองไม่พอว่ะ
อ่าอ่า
มาเราอัพ เอส พี ไอ ให้เต็มเลยแล้วกัน
เออไม่พอว่ะโอ้โห
เออมันไม่พอ
สุดยอดจริงๆครับ
แสนหนึ่งไป
จัดไป เขาจัดให้เราก็ต้องอัพ
ไม่เต็มให้รู้ไป
<laughs> โอ้โห มันจะเหลือไหมฟิว
โอ้โหไม่เหลือหรอก
เหลือนะ
เพิ่งร้อยกว่าเองอ่ะมันเต็มห้าร้อย
อ๋อเออว่ะ จบแล้วมิตรภาพสองได้ได้สองร้อยมันไม่ถึงอะ
เออ
โอ้โหฟังเสียงเมาส์ครับป
สองร้อยุสองร้อยถึงไหมไม่ถึงสองร้อย
บ โอ้โห
โอ้เก้าพันโอ้
ไหนวะ หกพันเจ็ดเองฟิลเท่าไหร่วะ
เก้าพันสาม เก้าพันสาม
มาเยอะจังวะ
วันมาเตรียมตัวปล่อยนะ
มาเยอะจังอะ
เป็นสายปล่อยพลังไง
อ๋อเออว่ะ
สามสอง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งปล่อยแล้ว
มาพลังมันก็เลยแพ้เขาไงมันสายปล่อยพลังเนี่ยไอ้แกะแพ้แกะ
เอ้ย dragon ball ว่ะ dragon ball สองลูกว่ะ
ไม่โดนโดนปล่อยอ่ะเอ้ยไม่ใช่โดนดันโดน
ดราก้อน โดนนั้น
โดนปล่อยเลยนะ
บินไปชนดูบินไปชน
อ่ะเคยชนแล้วไงมันเจ็บ
ไม่เป็นไรโอ้ย
เอ้าเดี๋ยวปล่อยอือ
เออ
โอ้โห
โอ้โหภูเขาแหว่ง
แหว่งเลยนะ
เออ
อือ
รู้สึกเนื้อจะหมดไปเยอะแล้วนะ part นี้
เยอะอยู่อ่ะ โคตรผ่านเอ้าใครโอเคเนี้ย บางทีก็เบื่อใครโอเคนนะ
อีเนี่ยอีเนี่ย
จะเอาใช่ไหม
เลือดตะวันแม่งเยอะ <laughs> เท่าไหร่สามพันสี่
จะเอาใช่ไหมฟิล จะเอาใช่ไหม
เลือดเราสองพันเจ็ด
คือ
ไปต่อไปบาร์บิดี้ใช่ไหมไปคุยกับไอตัวนั้นก็ได้นี่หว่า
เออมันบอกให้ไปคุย
ไม่เอาไม่เอา
จะเอาใช่ไหม
เราจะบินตามหา
อยากเอาใช่ไหมลองดูสิ
อะไรอะไรโอ้ย
ลดไปเท่าไหร่
เท่าไหร่ไม่ลดเลย
ไม่ลดเลยอ๋อมันอยู่ในเซฟอืม
ไม่ลด ไม่อยู่ไม่อยู่ปิดพี
ใช่ปะวะ ไม่อยู่
วี พี ไว้
เอาฟิลโถจบละมิตรภาพจบละ
ดี บี ซี ล็อกหรือเปล่าวะ
จบแล้วมิตรภาพ
อ่านี่นี่
ไหน
ไปที่ลบห้าเอ้ยหกหกห้าสามสิบสองห้าเจ็ดหก ทางไหนวะ
คือที่ไหนวะ
ไปบาร์บิดี้
บาร์บีดี้บาร์บีดี้
ทางนี้กับ นู่นนู่นนู่นทางนู้น
ไหนวะนำมาเลยครับ
ใช่เปล่าวะ
อ้าว
น่าจะใช่ พลังจะพอไหมเนี่ย
ไม่ว้าไปเลยล่ะ
ขี่ ขี่เมฆไปดีกว่า
เคลื่อนย้ายในพริบตา
ไม่เอา เออเคลื่อนไปเลย <laughs> เอ้ยเดี๋ยวค่อยไปฟาหน้าแล้วกัน
เออเอา เอาสักอย่างเอาสักอย่างฟิว
โอ้ยเออ
โอ้โห
อ่ะ
แสนห้า
วันนี้ถ้าใครชอบก็ลืมกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะ <laughs> ผม
อ่า อย่าลืมกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่ง
เออกระดิ่งด้วยกดกระดิ่งให้ด้วย
เออกระดิ่งกระดิ่ง
อาจจะได้รู้ไงว่าอัพคลิปมาตอนไหน
เพื่อเป็นแรกเพื่อเป็นแรก
อ่ะ <laughs>
เอาแค่เมนแรกพอนะ
โอ้ยวิ่งโคตรเร็วอ่ะโอ้โห
เฮ้ยทำไมเร็วฮะเอ้าฟิวทำไมเร็วจังวะ
The Fat The Fat
ทำไมเร็วจังวะ
อ่าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายครับ